เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากคุณเนรุมิได้อนุญาตให้ผมเข้าไปรับชมเบื้องหลังการถ่ายทำโปรเจกต์หนึ่งของคุณเนรุมิ และผมก็ได้บังเอิญไปพบกับคุณ Akaneko และเรื่องราวความวายป่วงทั้งหมดก็ได้เริ่มต้นขึ้นในคลิปนี้
เฮ้ย
You and me あなたとお茶してたいロマンチックな恋なんていらないの。
โอ้โอ้โอ้
มันมีอะไรให้เล่นบ้าง
โอ้โอ้โอ้
ตกใจ มาซัก
ขอโทษขอโทษมันคือ
เลยโถก็ว่า
feeling มันเหมือนมันแบบเพิ่ง warp มาพอดีอ่ะเออเออ เว้ยคือเข้าใจแบบทะลุออกมาจาก time machine ไหมโอ้ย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 
จะติดเลนจะติดเลนเอา
คุณอากาศสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะมีคนชมคุณด้วยตอนที่ออกคลิปล่าสุดนะว่าน่ารักมากเลยแล้วก็เรื่อง <laughs> ฉากหักคอในตำนาน สุดยอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆนะฮะ
ยังไง
โอ้ โห ประตูใหญ่กว่าที่คิดเนี่ยขึ้นเข้าไง โอ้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  โอ้โอ้
ใจเย็นทีนตรงนั้นอะไรกัน
โอ้แบบนี้ โอ๊ย
โอเคแล้วเราก็ถ่ายยาวๆเลย
ตกใจหมดตกใจหมดเลย
ช่วงโดรนช่วงโดรน
ตัวนี้เหรอพีแคม
ปล่อยยาว
โอ้ ว้าว โอ้คุณอากาใช่ใช่คือเคยเห็นคุณอากาด้วยคือผมไปฟังเพจคุณนั่นแหละจริงๆอ่ะมีเรื่องนึงที่ผมเพิ่งมารู้ทีหลังเนี่ยแหละไอ้คลิปภาค Final Fantasy อ่ะที่ผมเคยดูสมัยเด็กๆอ่ะผมเพิ่งมารู้เนี่ยแหละคลิปคุณเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินวิภาคดีภาคดีเดี๋ยวไม่ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังคือสมัยก่อนนะก่อนที่ผมจะมา cast เกมก็คือผมเคยทำคอนเทนต์ภาคมาก่อนนี่แหละคุณเกือบเป็นแรงบันดาลใจให้ผมพากย์ต่อนะแต่โปรเจกต์นั้นผมล่มไปก่อน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครๆก็มีอดีตผมก็ยังมีอดีตเนี่ยไปส่องช่องผมก็ได้ช่องผมเมื่อก่อนก็ยังเคยพากย์เลยยังเก็บไว้อยู่เลยเนี่ยสุดยอดครับ FC จริงๆขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องไอ้ Half-Life เนี่ยดูแล้วนะพากย์ดีมากเลยพี่ แน่นอน คุณภาพ ใกล้มากไม่งั้นใจฉันไหวหวั่น Stop it หนุ่ม เหนื่อย
แล้วเขาหายไปไหนกันเราโอเค
อยู่นี่อยู่นี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นไงบ้างฮะ
โอ้แป๊บนึงขอดู เช็คไฟล์ก่อนนะเช็ค
โอ้ว่าจะถามอยู่พอดีเลย
นี่คุณผู้ชมดูนี่สิ โอ้เท่านี้เราก็จะได้ถอดโดรนแล้วก็ transition ตรงนี้ได้โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย เอ้ยอ่ะอิจฉา full body จังเลย
squat ได้เหมือนกันนะฮาบก็ฮาบเถอะ
นี่แบบว่าเป็นแบบเหมือนกับว่า ใน VRChat นั้นมีคนแบบนี้อยู่เนี้ยนั่นนะแล้วก็แบบหลายๆคนใช่ๆรวมๆกัน แป๊บนึงนะคุณอากะผมขออนุญาต touch หน่อยนะขอ touch หน่อยฮะขอ touch หน่อย อ้าว
You are my everything <laughs> อยู่ดีเพลงซีรีส์เกาหลีก็ลอยมา
อ๋ออยู่นี่ โอเคคุณว่าเราถอยถอยเลยถอยเลย
อ๋อได้ครับได้
คุณอากา คุณอากากลับที่เดิมก่อนไพรวัตผมอยู่ตรงที่เดิม <laughs> มูปุ๊บเคลื่อนเลยอ๋อมันจะไม่ center ใช่ไหมกลัวไม่ center ใช่ไหมฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าถ่าย close up อยู่แล้วฮะเออแต่ตรงกลางก็ดีนะ <laughs> sorry
<laughs>
ที่เป็นแฟนกันเหรอ อ่ะไม่ใช่ครับทำไมชอบจับให้ผมไปเป็นแฟนกับคนนู้นคนนี้เนี่ยใช่ไหมคุณอากะ แย่จริงๆเลยอ่ะดูชอบจับผมไปจับคู่กับคนนู้นคนนี้คนนั้นแย่ที่สุดเลย
เข้าใจผมเข้าใจ feeling คุณเนเลยผมก็เคยโดนผมโดนกับคุณเต้ <laughs> คุณเนผมชอบความติด
ยังไงชอบ
GoPro บนหัวถึงมันจะไม่ใช่ GoPro ก็เถอะ
อ๋อเหรอตอนนี้เห็นเป็น
ใช่คือ
GoPro บนหัวอยู่ใช่ไหม
มันจะเป็นกล้องติดอยู่บนหัวแต่ว่ามันไม่ใช่กล้อง GoPro แต่มันคล้ายๆ
อ่าอ่า อ่าใช่
GoPro เลย <laughs> ดูแบบรู้เลยว่าถ่ายทำโอ้ยวิวดีโอ้
แหละ เนี่ย
อุ้ยอ่ะ
มาที่ world ของ
แหมเป็นไงเป็นไง
คิวคุณอากาศ
<laughs> สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ก็ใครที่เป็นเพื่อนผมนะฮะ ก็ขออินไว้มาได้นะมาถ่ายสนุกสนุก
โอ้โห
จิน Nerumi-s จะลงที่จีน
ทำไมเขามองหน้าเราแบบนั้น
อ่ะก็จะเป็นปาปารัสซี่ซะหน่อยคุณอากาแอบถ่ายรูปเลย คุณว่านสวัสดีครับคุณว่านแล้วก็คุณว่าน
ว่าไหน โอ้ตกใจเฮ้ยแอดโจแอดโจโจโจ
สวัสดีครับ ติดตามตลอด <laughs> ทั้งคู่เลยสองคนแต่ดาวันนี้มาเล่นได้นานไม่มากเพราะว่าติดธุระ
แอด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 ข้างซ้ายข้างซ้าย
ฮะทำไมอะฮะ ฮะ
เขาจะจิ้มคุณนะแอด
อะไร <laughs>
ยินดีต้อนรับสู่ลัทธิน้อยของคุณอาคานะครับ
อ่า
Action is coming
สแตน ตุ๊บ
ฮะ
โอ้เย
VRChat ไม่ต้องซื้อค้รับ
ว่าอะไร
superhero landing
Superhero landing.
มาอาคารวับไปวับมา
เขาบินเหรอ ชอบไปย่า ตุ้ม
ได้ทราบ
อากาถ่ายช็อตเผื่อหน่อยครับ
<laughs> เอ๊ะถ้าคุณ
เดี๋ยวนะคุณว่า
ครับ
VR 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 that's me
เอ้ยก็คนเล่น VRChat ด้วยกันแหละ อุ้ย มัน landing ตรงนี้เดี๋ยวแอดวานเขาก็เจ็บตัว <laughs> ยิงตัวเล็กๆอยู่
ดู smart มากครับแบบ
อู้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพูดอีกเลย
ไม่
<laughs> คุณว่า เรารู้ดีเรารู้ดีเรารู้ดีใจเย็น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 
เวลาต้องระงับแป๊บนึงกิเลสตัณหาจุลับไป อ๋อ พี่สาวครับพี่สาว
โอ้คนอากาเวอร์ชันผู้ใหญ่
สตรองดีมาก
ใช่ เฮ้ย knockback แรงมากโอ้ตาช้ำไหมนี่
นอน
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ
บ้านบอกได้บอก
อภินิหาร ฝักฟิตฝักฟิตฝักฟิตชาบูชาบู บางทีมันก็เป็นกันเดี๋ยวก่อนนะ
บ้านคันล่าง
น่ากลัว อย่าเข้ามา หิว เพลงฆาตกรอะไรมาตึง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 
ดึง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 
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来までもうすぐもっともっとやぶから。